เครื่องท่อละ
แต่ผู้สูบก็จะคล้องอะไรซ้ำกันนี่นะ มองอะไรมันตันตันกัน เนี่ยมึงขาดแปรเลียด
ของเรือรถแกทาน
ตัวนี้ของเรือรถแดงก็บ่ให้เตรียม
เขาเข้าเราเข้าไปบ้านนั้นได้เลยหมดนะ
เราต้องถึงน้องทีเดียวแล้วละผมลงทีเดียว เอาหน้ามาเราทีนึงเอา
กินเด้อกินเด้อ
จังไหนลูกหลานเหลีย
ยักยักตัวเราง้ออยู่ บัวบัว
ถ้าเบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศหว่านข้าวอีกรอบสาม รอบแรกก็ล่มค่ะ รอบสองก็บ่ขึ้นเน่าค่ะ อันนี้คือรอบสาม คือสิเป็นรอบสุดท้ายละค่ะ ทีมงานหว่านข้าวค่ะ นี่แหละคือทีมงานประจำหมู่บ้าน
เอาลูกหาไปเพิ่นได้นี่ แต่มันจะเล่นกลแม่นสามมือเลย
โอ้ยมันมาก็หน้ามันน่ะจะไปไปสามมันเอาบุบภาษามัดดอก
บ่ห่อนบ่ห่อน
เว้ยจังสี่แล้วมันดี สองมือเนาะจะไปหมอกมือเดียวมือเดียวมันมั่นใจว่า
ไม่หมอของหมื่นถูกต้องแล้ว
เพิ่นว่าหน้าบ้านนั่นก็มันสิเกิดยากกันย้อนหมอกมือเดียวนี่นะ
นั่นมันมาขึ้น
เอาไปอีกอีก
หว่านแล้วก็ต้องสูบน้ำเด้ค่ะบัดนี้ ต่อไปก็ต้องสูบ ถ้าบ่สูบก็เน่า ต้องสูบน้ำต่อไป ให้ได้ ให้ได้คืนหนึ่ง พอหว่านแล้วได้คืนหนึ่งแล้ว มื้อที่สองมาก็ต้องสูบน้ำค่ะ
นาดว่านดีๆแล้วนาดออกช่องจอมไหม
เบิ่งไข่หอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่
หางเดี๋ยวเราก็จะไปตัดหญ้างัวอยู่ในของ ว่าหญ้างามครับ
ป่าหญ้าหวายก็มีดอกหญ้าดอกไอ้ไม้ มีแต่หน่อหญ้าหวายเลยค่ะนี่ หญ้ารกรกในทุ่งนา หว่านนาตมค่ะ ปีนี้เป็นการทำนาแบบนาตม ทุกปีมีแต่หว่านแห้ง ปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ
กินข้าวน้ำก็ยังตุ่มน้ำอยู่
หว่านแล้วก็สูบน้ำออกค่ะ คันบ่สูบก็เน่า ก็ต้องสูบน้ำออก